กุชาติครับ เราจะคุยอะไรกันดีครับ
ก็ ถามอาจารย์ปู่ดีกว่าปัญหา หรือความรู้อ่ะ
ก็ท่านปู่ท่านคงไม่ว่างแล้วมั้งถ้าว่างแล้วท่านคงจะคุยให้เราฟังแล้ว
อาจารย์ปู่ก็ยังเก่งอยู่
เราก็คุยเรื่องแบบอ่า สาอ่า แบบแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ แบบสามัญชนนะสามัญชน
อ่าแบบแบบทางโลกก็แล้วกันว่างั้นไม่ทางบาลี
ใช่เอาเอาอย่างความสงบอ่าสงบเงียบสสันติสุขแบบทางโลกอ่ะ ทางโลกีวิสัยอ่ะเราทำยังไงแล้วท่านกำลังทำอะไรอยู่ท่านคุยเลย
ก็ ไม่เน้นบาลีเน้นเน้นแปลเป็นไทย
เฮ้ยเน้นเน้นภาษาเรานี่แหละภาษาที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยใช้ได้แล้ว
ก็ ก็ ในเรื่องของการคุยธรรมะเนี่ยนะ ทั้งเดือนทั้งปี มันก็จะมีซ้ำ ซ้ำๆกันอยู่ ในสี่ห้าประโยคที่ว่า อริยสัจสี่เข้าใจไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็มีอย่างนี้แหละ มรรคมีองค์แปดเข้าใจไหมทางสายกลาง ศีลสมาธิปัญญา ก็ผมก็จับใจความมาว่า อยู่ในกลุ่มมาก็ ยังไม่ถึงปีนะเราจำไม่ได้ว่าเข้ากลุ่มเมื่อวันที่เท่าไหร่ แต่ก็จะได้ยินคำเหล่านี้บ่อย คำเหล่านี้ที่บ่อยเนี่ยอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันนี้ความคิดของผมก็เน้นว่าเป็น สุดยอด ของธรรมะแล้ว แต่ว่า ก็ยังพูดกันอยู่บ่อยๆที่สูงกว่านั้นไปก็ อาจารย์น้ำก็ จะอธิบายพระสูตรเป็นเรื่องๆอย่างนี้ต้องยอมรับว่าการอ่านพระสูตรเป็นเรื่องๆเนี่ย เข้าใจ ได้ไม่หมด เข้าใจได้ไม่หมดไม่ใช่ไม่เข้าใจเลย แล้วก็ ยังมีบางท่านก็ เอาพระอภิธรรมมาอ่านให้ฟัง ก็ประโยชน์ ของกลุ่มธรรมะเนี่ย ก็คือ ผู้พูด พูดธรรมะ แบบเบิกบานใจ ไม่ได้เศร้าหมองอะไรนะ แล้วก็ฝึก ฝึกที่ไม่รู้ ก็จะเอามาพูดบอกคนอื่นเนี่ยถ้าไม่รู้จะมาพูดได้ยังไงล่ะ ก็ต้องฝึกที่ไม่รู้ให้รู้ แล้วก็มีความหวังดีกับผู้ฟังก็ ให้ผู้ฟังรู้ รู้ประโยชน์ เขาบอกว่า สุดยอด ของพระไตรปิฎกนั่นนะ ที่มีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ สุดยอดมีอยู่บรรทัดเดียวแค่นั้นเอง ที่เป็นสุดยอดนั่นนะ ก็คือการหลุดพ้น ที่ต้องไปเรียนร่ำเรียนวิชามาเป็น เจ็ดถึงแปดปี ที่ต้องไปอ่านตำรามาถึง แปดหมื่นกว่าหน้าเนี่ย จุดสุดยอดของมันก็อยู่ที่คำว่าการหลุดพ้น แค่ต้องการการหลุดพ้นนี่แหละ ทำไมต้องไปแสวงหาตั้งไกลเสียเล่า ความหลุดพ้นนั้น น่าจะอยู่ในใจของท่านแล้ว เพียงแต่ท่านปรารถนามันหรือเปล่า นั่นก็ว่าไปตาม คติ ของ ผู้เรียนธรรมมาน้อยน่ะ ก็ต้องค่อยๆบรรจงไป ว่า ได้เข้าไป ศึกษา แล้วก็ตั้งคำถามไปว่า จุดสุดยอดของพุทธศาสนาคืออะไร จุดสุดยอดของ พระไตรปิฎกคืออะไร ได้รับคำตอบว่า คือการหลุดพ้น การหลุดพ้นนี้ ไม่ติดยึดกับอริยสัจสี่อีกแล้ว ไม่ติดยึดกับมรรคมีองค์แปดอีกแล้ว ไม่ติดยึดกับสังโยชน์อีกแล้ว ไม่ติดยึดกับใดๆอีกแล้ว จึงจะเรียกว่าหลุดพ้น ไม่ติดยึดในพรหมวิหารสี่ไม่ติดยึดในอวิชชาไม่ติดยึดในปัญญา จึงเรียกว่าหลุดพ้น อันนี้ ก็ในหนังจีนน่ะ จะเอาคติพจน์ เอาคติธรรม ของพระพุทธศาสนาศาสนาเนี่ย ไปแฝงไว้ ในหนังเรื่อง บูตึงบ้างเตียวเล่มยี่บ้าง ที่ จอมยุทธ ต่างๆมีวิชาเก้าอิมวิชาอะไรต่างๆเนี่ย ก็อุปมาอุปไมยว่าวิชาเก้าอิมวิชาอะไรต่างๆก็คือวิชาที่อยู่ในพระไตรปิฎก แต่เขาอุปมาอุปมาอุปมาอุปไมยในหนังนะว่า เมื่อเข้าถึงวิชาชั้นนี้ได้แล้ว เสมือนกับว่าเข้าถึงอรหันต์ นะในหนังจีนนะ ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้อมูลหน่อยซิว่าสุดยอดของพระไตรปิฎกคืออะไร เพราะที่พูดมาเนี่ย พูดเองเออเองอะนะยังไม่ได้เฉลยอะไร นะ สุดยอด พระไตรปิฎกอ้าวสุดยอดพระไตรปิฎก ทีละข้อทีละข้อ
เอ่อ ฟังดูแล้ว ผู้ชาติ มีความสนใจ เกี่ยวกับ คำสอนเนาะเออน่าอนุโมทนาด้วย ทีนี้ ก็อยากจะแนะนำ การที่เข้าไปค้นเนาะ มี เอ ไอ ใช่ไหมท่านกู้ชาติ
มีครับมี
อ่าก็จะแนะนำอย่างนี้ ก่อนจะค้นเนี่ย <coughs> ขึ้นหัวด้วย คำว่าพุทธะสักหน่อยเนาะ แล้วเราจะได้ของแท้ ที่ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเราไม่ขึ้นหัว แล้วเราถามไปเลยเนี่ย เราจะไปได้ คำสอนที่เป็นของ ครูบาอาจารย์ที่แต่งขึ้นมาใหม่นะ แต่เยอะ เยอะมาก <coughs> จะไม่ได้คำจริงนะ <coughs> บางทีก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์หรอกสมัครเล่นนี่แหละแต่งกันเอง แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในโซเชียลเนี่ยเยอะมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นู่น <coughs> คำของพุทธะเนี่ยมันจะมีอยู่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซเชียล แต่ถ้าจะให้เกือบเกือบร้อยหรือร้อยหนึ่งเนี่ย หย่อนหย่อนเนี่ย <coughs> แนะนำเนาะ ขึ้นคำว่าพอพานไปก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้น คำสอนที่ออกจากปาก โดยตรง คำสอนที่ออกจากปากโดยตรง แล้วเราก็จะได้คำสอนที่เป็นพุทธแท้เนาะอืม ก็ประมาณนี้แหละครับแนะนำสาธุ
ครับขอบคุณครับยัง ไม่ใช่ว่าจะหาแล้วจะเจอทันทีเดียว <laughs> ยังไม่เจอเลย แต่คราวก่อนก็ เออสุดยอด เอาเป็นสุดยอดแห่งอะไร
ขึ้นคำว่าพอพานก่อนดิพุทธพุทธวจนะ
นะ
ครับพุทธวจนะนี่เป็นคำบาลี
พุทธะแล้ว
เป็นคำบาลีที่แปลว่า คำสอนที่ออกจากปากเนาะ พุทธะ พุทธวจนะ
เอ่อพุทธวจนะ
ขึ้นต้นด้วยตัวนี้แล้วเดี๋ยว แล้วก็ถามรายละเอียด ว่าเราอยากรู้อะไรเนี่ยก็ถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอริยสัจสี่แปลว่าอะไรมรรคแปดแปลว่าอะไร ไตรลักษณ์แปลว่าอะไร อนิจจังทุกขังอนัตตามันมีความหมายอย่างไรอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะ แต่ขึ้นคำว่าพุทธวจนะก่อน คือคำสอนที่ออกจากปากแปลว่านะ คำว่าพุทธวจนะเนี่ยมันเป็นบาลี แต่ถ้าใช้คำว่า คำสอนพุทธที่ออกจากปาก อันนี้ก็คำไทยนะ สาธุครับ
ครับ ทำไม เออเชิญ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 ท่านต่างๆนะ วันก่อนหาเจอบ้างวันนี้หาไม่เจอบ้างสมาธิไม่ดีบ้าง
คนใน Google ก็มีเยอะนะ Google
นึกจะคุยอะไรขึ้นมาก็ เอาที่ผ่านหูผ่านตามา เขาก็เล่าว่า พระอรหันต์องค์ปัจจุบันที่เรียกว่าพุทธะเนี่ย เขาก็ไปให้นิยาม ให้คำจำกัดความว่า ท่านนี้นะ พระชายสิทธัตถะเนี่ย เป็นองค์ที่ห้าแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าแล้วนะ เขาว่าอย่างนั้น แล้วผมก็ไม่เชื่อถึง ถึง พระพุทธเจ้าตอนกันเราก็ไม่เชื่อ ถ้าท่านเป็นองค์ที่ห้าแล้วองค์ที่หนึ่งถึงสี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่และไปตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าจะเคยเจอกันสักครั้งดิ
ทำอะไร
ก็นี่เจอพ่อก็ต้องเจอลูก
เอาหนูจะไปดู
ก็มีเหตุมีผลเหตุปัจจโยมีดิ่งนั้นถึงมีดิ่งนี้
ทำไมหนูจะไป
เมื่อมีพุทธเจ้าองค์ที่สี่จึงมีองค์ที่ห้า
หนี อะไร
เมื่อมีพุทธเจ้าที่สามจึงมีองค์ที่สี่ แล้วอยู่ๆจะให้มีพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่ห้าขึ้นมา ต้องไปไล่เรียงลำดับหนึ่งสองสามสี่มาเสียก่อน
เข้าใจผิด
ว่าพระพุทธเจ้า
องค์ที่สี่ปัจจุบันองค์ที่สี่ เขาไล่มาตั้งแต่อ่า อ่า กุสองสันโธ องค์ที่สองโคนาคม องค์ที่สามพุทธคาศพ องค์ที่สี่นี่พุทธโคดม องค์ที่ห้ายังไม่มา พระ อริยะพระศรีอริยะเมตไตรยังไม่มา
อ๋อตอนนี้ได้สี่อยู่ แต่ห้าเนี่ย ทำไมไม่ชื่อให้เหมือนเหมือนกันล่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อมาอยู่ในสำนัก ของพุทธะแล้ว
อืมไม่ค่อยสวย
เป็นอรหันต์แล้วก็ต้องเรียกว่าพุทธะเหมือนกันแล้วทำไมต้องเรียกศรียะเมตไตรอ่ะ
ไม่ค่อยออก สีฟ้าชอบสีฟ้า
ตอนนี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่มากในกลุ่มเราเนี่ย
สีเขียวมัน
ว่าปวดหัว
เขียว
กับภริยะเมตไตรที่ โผล่ที่โน่นโผล่ที่นี่อยู่เรื่อย
ถ้ามันเป็นเขียวถ้ามันเป็นสีเขียวอ่อนอะมันก็สวยนะแต่มันเป็นสีเขียว
แล้วคนที่มีความรู้ก็บอกว่า มันใช่ที่ไหนล่ะ การเวลาพศ
สี สีเขียวมันเป็นสีแบบเขียวแก่
วันเวลานอเนี่ย คุณยังจุติไม่ได้ ฟ้ายังไม่เปิด คุณอยู่สวรรค์
ๆไม่เอาตอนแรกนึกว่า
ในชั้นหนึ่ง
เออคือไม่เมื่อวานที่ส่งมาแล้วเขาจะไปกี่โมงสรุป
มีฐานะเป็นโพธิสัตว์
เขาไปจริงๆก็แต่ว่าแปดโมง
เมื่อถึงกาลเวลาคุณก็มาจุติ
เออก็ตื่นสาย ทีนี้
เป็นพระศรีอริยเมตไตร
พอส่งก็ไม่รู้ก็ส่งมาแปดโมงใช่ป่ะแล้วก็เออไปอาบน้ำแล้วก็
แต่ผมก็ไม่ทราบความมันไหนได้ว่าทำไมล่ะ
ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรก็ก็ซ้อมอยู่
ต้องมีอรหันต์มาอีกองค์หนึ่งนะองค์ที่มีอยู่แล้วนี่ไม่พอกินไม่พอใช้หรือยังไงก็ไม่รู้
ก็เลย แล้วทีนี้คือเราจะออกกาแฟแดงแล้วมันก็เลยมันรอเรื่องกาแฟแดง
นะ
อืม ไม่ว่าเราเรื่องกาแฟแดงก็
แต่ดูดูแล้วก็ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
นอนต่อ
จะค่อนข้างเบ่งหน่อยนะอิทธิพลหน่อย หมายถึงว่า ต่างจากสิทธัตถะที่มาเป็นพุทธะนะ
อ่ะสรุปมาซื้อให้เหรอ
ศรีอริยเมตไตรเนี่ยค่อนข้างจะอวดอำนาจหน่อยนะ
อืมใช่ เออ
ต้องทำใจหน่อย
ก็ต้องรอก่อนไงก็ตอนแรกว่ามันบอกให้รอใช่เหรอ
หรือว่าจะ
เออก็รอยางหมดไง
เอาตัวรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือ หรือ
มันก็มาอวดอำนาจเยอะๆเดี๋ยวก็อาจจะปากตรงปากแตกก็ได้เวลาเที่ยวเทศอยู่ที่ไหนอ่ะเสียอเมตไตรอ่ะ
หรือ อื ม ต้องถามเขาทำไม
ก็ไม่แน่ไม่นอน ต้องถ่อมตัวด้วยนะท่าน เสียอเมตไตรทั้งหลายอ่ะ ได้ข่าวว่ามาจ่อคิวกันอยู่ที่เมืองไทยนี่เป็นสิบแล้ว ตั้งสำนักขึ้นมาแล้วตั้งชื่อตัวเองเป็นพระศรีอริยเมตไตรขึ้นมาแล้ว บางวันพระศรีอริยเมตไตรก็ เป็นคนตรงเจ้าเก้าผีไปด้วย คือไอ้พวกปลอมๆเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่ ก็จะเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ ลองอาจารย์วินัยลองฟังไปดูแล้วไปเล่ากันต่อได้ว่า มีชายกถานายหนึ่ง อายุก็ได้สามสิบห้า ไม่มีลูกไม่มีเมียก็บวชเข้าสู่ ร่มกาสาวพัสตร์ กถาชายนายนั้นชื่อว่านายอิน แล้วก็บวชเป็นพระ แล้วก็มาดำริที่จะสร้างวัดขึ้นมาก็คือมาอยู่ในวัดนั้นเป็นรูปแรกก่อน ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เริ่มจะสร้างวัดเพราะมาอยู่องค์แรกว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นจึงจะไปชักชวน ผู้ บวชใหม่บวชหลังเนี่ยก็มาอยู่ ก็ดูลักษณะแล้วเนี่ย พระอินทร์นี่ก็เหมือนจะเป็น เจ้าอาวาสกันเลย เพราะอยู่มาก่อนเพื่อนแล้วก็เอาเงินมาทีหลัง การเวลาก็ผ่านไปนานพระอินทร์ก็ได้ ได้ได้มรณภาพไป หลังจากนั้นก็ได้เขียนประวัติของวัดนี้ว่าวัดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นโดยพระอินทร์ เป็นที่ตื่นตะลึงกันทั่วโลกเลยครับอาจารย์ปู่ เพราะผู้เขียนนี่เจตนาว่า วัดนี้โดยสร้างโดยพระอินทร์นะ พระอินทร์ที่ข้างบนเนาะที่อยู่ข้างๆกับพระนารายณ์วิษณุก็นั่นน่ะ ใช้คำว่าพระอินทร์ที่ว่าเนี่ยมันคนละอินทร์กันนะ จริงๆพระ วัดนี้สร้างโดยนายอินทร์แต่ว่านายอินทร์นั้นบวชเป็นพระก็เลยเรียกเป็นพระอินทร์ แต่พระอินทร์ที่เป็นเจ้าวาดจะเป็นคน แล้วก็บวชเป็นพระ ชื่อว่าพระอินทร์ วัดนี้สร้างโดยพระอินทร์ ก็เขียนประวัติศาสตร์ของวัดซะใหญ่โตเลยล่ะ วัดก็ไม่ใหญ่ไม่โตอะไรมากหรอก นานๆไป ชื่อเสียง ที่ว่าวัดนี้สร้างขึ้นโดยพระอินทร์ ที่คนรุ่นหลังผู้ โกหกทั้งหลายได้เขียนคำโกหก กันมากขึ้นมากขึ้นจนเชื่อกันมากขึ้นมากขึ้นนะ วัดก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นขึ้นมา เป็นประมาณ ก็ไม่มีการเฉลยมาเลยว่าเจ้าอาวาสรูปแรกชื่ออินก็ไม่บอก เพียงแต่บอกว่าวัดนี้สร้างขึ้นโดยพระอินทร์ นี่คือจุดอ่อน ของพระพุทธศาสนาจุดหนึ่งที่ว่า ถ้าได้ไปอ้างพระอินทร์อ้างพระนารายณ์อ้างนู่นอ้างนี่ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้ วัดเนี่ยดูขลังขึ้นดู มีราคาค่างวดขึ้นน่ะ จริงๆแล้ว มันเป็นกิเลสแล้วล่ะ วัดไหนก็วัดไหนก็คือสร้างขึ้นโดยชาวบ้านนั่นแหละ พระอินทร์แกก็ไม่ได้สร้างวัดไม่ใช่พระอินทร์บนสวรรค์พระอินทร์บนบนบน นายอินทร์น่ะที่ไปบวชแกก็ไม่ได้สร้างวัดแกก็แค่ไปบวช พอแกไปบวชแล้วชาวบ้านก็เอาเอามูตนาไม้กันมาคนละ ห้าดุนสิบดุนสร้างกุฏิให้แกได้อยู่ สร้างมุงหลังคาขึ้นมาเป็นกุฏิ ก็มีวัดมีวาขึ้นมาไม่ใช่พระอินทร์สร้างหรอกชาวบ้านนี่แหละสร้าง นิทานปรำปราในตำนองที่ว่าพระอินทร์สร้างวัดเนี่ย ก็กระจัดกระจายไป หลายท้องที่ วัดอื่นๆก็ เลียนแบบ กันว่าวัดโน้นพระนารายณ์สร้าง วัดโน้นพระอิศวรสร้าง ก็เป็น เรื่องเล่ากันอย่างนี้แหละ แต่เรื่องเล่าของวัดที่สร้างโดยพระอินทร์เนี่ย มันเหมาะเจาะกับความเป็นจริงด้วยแต่จะพูดว่าตามจริงอ่ะ เพราะมีพระชื่ออินทร์จริงๆเลยเรียกว่าพระอินทร์ แต่ทำให้คนฟังเนี่ยตีความไปว่าพระอินทร์ที่อยู่ข้างพระพรหมนน อยู่บนสวรรค์นน ไม่ว่าพระอินทร์พระพรหมพระยมพระนารายณ์พระอะไรต่างๆ เขาไม่เคยทราบข่าวว่าท่านจะต้องมาสร้างวัดที่ไหน ถ้าจะสร้างจริงๆก็ต้องจะเสกโดยการชี้นิ้วเอาก็ได้แล้วมั้ง อันนี้ทานก็จบประมาณนี้แหละยังไม่ยังหา